ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream สดของเรานะครับใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับใน TikTok เนาะไม่มียอดคนดูไม่มีอ่าคนเข้ามารับชมเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกเนาะก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ R TikTok ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เนาะเราจะมาใช้ในด้านของ R เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่สามก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาบริการที่เราต้องการได้เลยนะครับก็ลองมาหาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นตัวแรกก็แล้วกันนะครับสิบห้านาทีพอเนาะอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักอ่าหนึ่งร้อยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยคนดูนะครับก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนนี้ด้วยเนาะเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าปลอดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่แนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีราคาอ่ามีสามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินด้านล่างกันตรงนี้ด้วยนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีบอกเนาะอ่ะประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับอ่ะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อมินนะครับก็เราไปที่เมนูติดต่อมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อด้านบนนี้แล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับและ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปเนาะก็ให้เราแตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วก็กดส่งส่วนด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูอ่ายอดคนดู stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่เนาะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะเว็บไซต์ทำรายการตามคิวอยู่เนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นเรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วยเนาะอ่ะหลังจากที่รออยู่สักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดคนดู stream สดของเราขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมานิดหน่อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยนะครับอ่ะจากเดิมมีอยู่แค่สิบกว่าคนเองเนาะตอนนี้ขึ้นมาร้อยกว่าคนแล้วก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมว่าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ